สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีธนูและลัคนาธนูในช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนอื่นแอนย้ำเหมือนเดิมนะคะว่านี่เป็น general reading เนาะ เป็นพลังงานรวมอะค่ะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ แต่คลิปนี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใครเนาะ มันอาจจะไม่ใช่ชีวิตของเรา หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขามันสลับกันก็เกิดขึ้นได้ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะ ชาวธนู ขอเริ่มต้นกันที่คนโสด ขอดูคนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนู ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ห้าดาบ The Empress แล้วก็ หนึ่งเหรียญนะ The Fool โอเค ตรงไหนไม่ใช่ก็ออกมาเนาะ คุณอาจจะกำลังดีลกับใครสักคนหรือคุยกับใครอยู่ก่อนหน้านี้ แล้วคุณรู้สึกว่าโอเค เราไปกันไม่ได้ เราน่าจะเข้ากันไม่ได้ มันน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ มันน่าจะไม่ work แล้วล่ะ เราก็ bye โชคดีอย่างหนึ่งของเจ้าของ energy เนี้ยนะคะ ก็คือ คุณจะเป็นคนที่ไม่ทนถ้า ไม่ใช่ <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเค หรือมันไม่ยุติธรรม เขากำลังเอาเปรียบเราในเรื่องของความรู้สึกหรือแม้แต่เรื่องของอื่นๆ อย่างเงี้ย คือเราให้ไปสิบ เขาให้มาสอง เขาให้มาสาม ใจเราให้ไปเต็มร้อย เขาให้เรากลับมาแบบนี้อะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่ถ้าคุณเจออะไรแบบนี้ คุณจะไม่ทน คุณจะเดินออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคนโสดชาวธนูคนนี้ในการที่จะ โอเค ถ้าไม่ใช่ก็ move on แล้วคุณเป็นคนหนึ่งที่รักตัวเองมากๆด้วย เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่ดูแลตัวเองนะคะ เป็นคนที่ รักตัวเองไม่ได้หมายถึงเห็นแก่ตัว แต่หมายถึงคุณรู้ว่าอันเนี้ยโอเคเหมาะกับเรา อันเนี้ยคู่ควร อันนี้ไม่คู่ควร อันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ชอบ อันนี้ไม่น่าจะใช่แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้นมันไม่ใช่อะ แล้วคุณก็เดินออกมา ทีนี้การเดินออกมามัน มันไม่ได้หมายความว่าเราเดินออกมาด้วยความรู้สึกพ่ายแพ้ด้วย เดินออกมาแบบสวยๆหล่อๆเลยอะ สมชาวธนูคนนี้นะคะ เพราะว่าอะไรโปรไฟล์ค่อนข้างโอเคเลยคุณไม่ใช่คนลำบากหรือว่า คือเป็นคนที่เลี้ยงตัวเองได้เอาอย่างนี้ คือไม่ได้หมายความว่าต้องมีใครมาดูดูแลเลี้ยงดูอุ้มชูอ่ะ เป็นคนที่หาเงินใช้เอง เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ เป็นคนที่ครอบครัวก็ดี บางคนโปรไฟล์ดี ครอบครัวอบอุ่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มันเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ง้อว่าถ้าเป็นคนที่ไม่โอเคในชีวิตเข้ามาทำให้ฉันไม่มีความสุข เข้ามาทำให้ชีวิตฉันแย่ลงนะคะ คุณก็พร้อมที่จะตัดเขาออกไปได้อะ มันทำให้คุณอะไม่คาราคาซังแล้วไม่จมอยู่กับความทุกข์อะค่ะ เป็น energy ของคนที่ แข็งแกร่งทางความรู้สึกอะนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ อ่อนไหวไปกับความรักแล้วก็แบบกินไม่ได้นอนไม่หลับเศร้าเสียใจอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กล้าที่จะปฏิเสธ เป็นคนที่กล้าที่จะปฏิเสธ เป็นคนที่กล้าที่จะจีบด้วย ถ้ารู้สึกว่าเป็นคนที่เราชอบ ถ้ารู้สึกว่าคนนี้ใช่อ่ะ คุณกล้าที่จะเดินเข้าไปพูด คุณกล้าที่จะเดินเข้าไปจีบ แต่ถ้าใครที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ คุยไปแล้วคบไปแล้วไม่ใช่ก็กล้าเหมือนกันที่จะ move on ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนโสดที่ไม่น่าห่วงเลยอะ ชาวธนู คนโสดชาวธนูคนเนี้ย แอนไม่ห่วงเลยจริงๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเอง คุณเป็นคนที่ไม่รอโชคดี เพราะว่าฉันจะสร้างโชคดีด้วยตัวของฉันเอง สมมุติว่าบังเอิญเจอคนโชคร้ายมาจากฉันสร้างโชคดีด้วยตัวเอง ออกไป get out นะคะ แบบนี้นะคะ โอเค ต่อไป มาถึงชาวราศีธนู ลัคนาธนู คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สิบดาบ ควีนไม้ สี่ดาบ สิบไม้ เด็กถือไม้ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ แล้วก็สี่ถ้วยค่ะ เอ่อ คุณไม่ค่อยโอเคหรอกกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่แอนเห็นความพยายามที่จะไปต่อ คือรู้แหละว่าเขาอาจจะไม่ค่อยใส่ใจเรานัก หรือเขาไม่ค่อยให้เวลากับเรานัก หรือว่าความสัมพันธ์นี้ฉันเป็นคนพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์นี้ผมเป็นคนพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แต่ถามว่าจะออกมาไหมล่ะ จะ move on ไหมล่ะ ไม่ ยังอยากจะอยู่ตรงนี้ ยังอยากจะพยายาม เชื่อว่ามันยังได้นะ เชื่อว่ามันยังไหวนะ เรายังไปต่อได้นะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นหน่อย ขอดูความรู้สึกของคนที่คุณคุยด้วยหน่อยค่ะ ชาวธนู เจ็ดดาบ แปดไม้ หนึ่งเหรียญ แล้วก็ The Sun คุณน่ะ คือทุกครั้งเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขามีความสุข ทุกครั้งที่เวลาอยู่กับคุณมันเหมือนกับว่าคุณเติมเต็มบางอย่างให้เขาได้ เขาเครียดจากอะไรมาก็ตามพอมาอยู่กับคุณแล้วคุณทำให้เขาแบบรู้สึกดีขึ้นได้ แต่ คุณยังไม่ใช่คนที่เขาอยากจะแบบ ที่สุดอะ คือ เป็นความสุขหนึ่งในชีวิต พูดง่ายๆว่าเราเป็นความสุขหนึ่งในชีวิตของเขา แต่ยังไม่ใช่คนที่เขารู้สึกว่าขาดไม่ได้ แล้วเขาจะเอายังไงต่อ คบได้ค่ะ ยังคบต่อได้สำหรับอย่างที่แอนบอกตั้งแต่แรกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไหวนะ ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้นะคะ คบได้แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ เขายังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดตัวเราขนาดนั้นนะ เหมือนกับว่าโอเคก็คบกันก็ไปต่อ แต่ว่า ถ้าคิดว่าเขาจะพาไปเจอครอบครัวยัง ถ้ารู้สึกว่าเขาอยากจะต้องพาไปเจอเพื่อนสนิทหรือเพื่อนกลุ่มที่แบบ มีความสำคัญกับเขามากจริงๆก็คือยัง จะเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่รู้กันไม่กี่คนหรือว่ารู้กันในหมู่เล็กๆในกลุ่มเล็กๆอะไรแบบนั้นไปก่อนนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าสมมุตินะวันนี้คุณเดินไปบอกเขาว่าโอเคไม่ไหวแล้ว รอไม่ไหวแล้ว เขาจะบอกคุณว่าโชคดีนะ ไม่เป็นไรที่ผ่านมาขอบคุณมากแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวธนู คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ฟันธงไปเลยนะคะ อยากจะบอกว่าเอาตัวเองเป็นหลักเถอะ เอาความรู้สึกของคุณเป็นหลัก ถ้าคุณรู้สึกอย่างที่แอนบอกแต่ต้นว่ายังไหว ยังไหวค่ะคุณแอน ผมยังไหวค่ะคุณแอน ผมสู้ต่อ ผมอยากไปต่อ ฉันว่าฉันอยากจะไปต่อค่ะอย่างเงี้ย ไปได้เลยค่ะ เอาความสุขของเราเป็นที่ตั้งนะ จนกว่าวันหนึ่งที่ใจคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาฉันเคี่ยนตีตัวเองมาพอละ ที่ผ่านมาฉันทรมานทรกรรมตัวเองมาพอละ และตอนนี้ฉันไม่เอาแล้วจ้ะ ฉันจะไป นั่นแหละ ถึงตอนนั้นแหละ คุณออกมาได้เลยนะคะ โอเค มาถึงคนมีคู่ ขอดูคนมีคู่ชาวราศีธนู ลัคนาธนู คนมีคู่ชาวธนู ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ สองเหรียญ ควีนไม้ เจ็ดดาบ คิงไม้ แปดไม้ สี่เหรียญ สองถ้วย แล้วก็ห้าเหรียญนะคะ คนมีคู่ในช่วงนี้เนี่ย อ่อนไหวง่ายนิดนึงนะคะ ขี้เหงา ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเรานะคะ สมมุติว่าเป็นพลังงานของเรา ถ้าเป็นเรื่องของเรานะคะ เราก็จะรู้สึกว่าคนรักอยากให้เขาใส่ใจเรามากกว่านี้ อยากให้เขาดูแลเราให้มากกว่านี้ด้วยสถานการณ์ต่างๆในตอนนี้มันทำให้เราเครียดหรือว่าจิตเราตกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเครียดในเรื่องนึงเราก็ต้องการเรื่องอื่นมา support มันก็เลยกลายเป็นว่าเราแบบ เขาก็ปกตินั่นแหละ เขาทำตัวปกตินั่นแหละ แต่เรารู้สึกว่ามันน้อยลงแบบนี้ค่ะ หรือถ้าเป็นเรื่อง ถ้าเป็นพลังงานของเขาสลับกันก็คือ เราดูแลเขาปกติเลยนะ แต่เขารู้สึกว่าเราไม่ใส่ใจ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกค่ะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย อืม เขารู้สึกว่าแบบ เราอะ <laughs> เขารู้สึกว่าเราอะไม่แคร์เขาเลย อาจจะเป็นเขาแล้วล่ะที่น้อยใจเรา เขารู้สึกว่าเราอะทำแต่งาน เราอะสนใจแต่งาน สนใจแต่เรื่องเงิน แล้วก็สนใจแต่อาชีพของตัวเอง สนใจแต่สิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ แล้วก็ไม่สนใจเขา มาเจอเขาเนี่ยมาได้แป๊บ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 แล้วก็ไป อยู่กับเขาได้แป๊บแป๊บแล้วก็ไป หรือวางแผนที่จะได้มาเจอเขาแล้ว สุดท้ายแล้วไม่มานะคะ ยกเลิกเขาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่าอยากจะให้เราสนใจเขามากกว่านี้หน่อย แต่ถามว่าเขาจะพูดไหมไม่พูดหรอก เก็บทรงนะคะ คิดเองสิ รู้เองสิ อย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ แบบต้องให้พูดเหรอ เรื่องแค่นี้ต้องให้พูดเหรอ เพราะฉะนั้นชาวธนูคนมีคู่นะคะ คู่ไหนที่คบกันมานาน คุณอาจจะไม่ได้ผ่านเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกนะคะ คุณอาจจะเจออะไรแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว คุณรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ ทางคำพูดหรือทางน้ำเสียงหรือทางสีหน้ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะฉะนั้นปัญหานี้แอนมองว่ามันเป็นเรื่องจิ๊บจอยมากๆเลยสำหรับคุณนะคะ คุณรู้วิธีที่จะรับมืออยู่แล้วนะคะ ว่าจะทำยังไง จะทำเอาใจเขาแบบไหน จะง้อเขาแบบไหน จะยังไงให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ของชาวธนูในช่วงนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ถ้าเราเป็นฝ่ายน้อยใจ อยากให้เราเข้าใจเขาว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ปัญหาเขามันมากเหลือเกินนะคะ ปัญหาเขาบีบบังคับอยู่หลายๆด้าน โดยที่เขาอาจจะไม่ได้บอกเราเพราะเขากลัวเราคิดมาก ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันนะนะคะ หรือว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายน้อยใจเรานะ เราก็ต้องเป็นอ๋ออดทนนิดนึง แล้วก็เข้าใจกันเนาะ ก็บอกเขาว่าโอเคมันเป็นเรื่องแบบนี้แบบนี้นะ ทุกครั้งมันเป็นอย่างนี้ เรายังเหมือนเดิม แต่ว่างานเราบางทีเราอาจจะอย่างที่บอกอะค่ะ บางทีอะคิดว่าไม่พูด พูดแล้วกลัวเขาไม่สบายใจ แต่พอไม่พูดปุ๊บ กลายเป็นว่าเขาไม่เข้าใจ เขาตีความหมายไปอีกแบบอย่างเงี้ย เรื่องไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นอันไหนบอกได้แนะนำให้บอกกัน อันไหนพูดได้แนะนำให้พูดกันนะคะ เพื่อป้องกันการคิดไปเอง ป้องกันการ เอ่อ ทำร้ายกันโดยไม่รู้ตัวนะคะ จากคำพูดหรือจากการกระทำ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจเราอะแบบนั้นอะแล้วมันก็ทำให้กลายว่าหงุดหงิดกันทั้งคู่แบบเนี้ยนะคะ อ่า ครบแล้วทั้งสามสถานะชาวราศีธนู เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ